สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ของขวัญชิ้นใหญ่เบิ้ม ทั้งหล่อทั้งรวย หนุ่มคนดัง ควักเงิน ซื้อบ้านหลังที่สาม ในวันเกิด เชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี สำหรับนก พงศกร พระเอก และหัวหน้าวง หมอลำเสียงวิหก ซึ่งต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของเจ้าตัวจริงๆ เพราะมีคิวงานแน่นเอียดจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยทีเดียว ล่าสุดวันคล้ายวันเกิด อายุ สามสิบเอ็ด ปี หนุ่มนกเลยถือโอกาสซื้อบ้านสุดหรูหลังที่สาม เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองอีกด้วย โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า มันคงเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตที่มอบให้กับตัวเอง เหนื่อยมามาก อดทนมามาก ขอให้ได้สักที ตื่นขึ้นมาจนน้ำตาไหล แบบบ้านเสร็จแล้ว สวยตาแตกมาก บ้านหลังที่สามของผม บ้านเพื่อพ่อ เพื่อแม่ เพื่อน้อง เพื่อลูก เพื่อหลาน บ้านแสนปากดี ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเจ้าตัวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ